โอเคครับผมเปิดมาก็แหลกแล้วนะ <laughs> มาวันนี้เป็นคู่แข่งคู่ที่1รอบ8ทีมสุดท้ายนะ อันนี้คู่ที่1เป็นรอบ2ทุ่มตรง เป็น T2N ฮะปาดมาจังหวะนี้โดนส่วนกลับมาเหมือนกันเรียบร้อยน้องโดนเก็บไป มี stream สดในเพจ MILDTV นะ ลองไปค้นหาดูกันได้ มี stream อยู่ อันนี้เป็น T2N เจอกับ Star Angel นะ แล้ว Star Angel เหลือคนเดียวแล้ว เรียบร้อยเหลือไซเลนคนสุดท้ายแล้วโดนปาดจังหวะนี้เรียบร้อย T2N นำไปก่อน 1-0 มาดูรายชื่อกัน T2N SSB UL T2N SFFOLK T2N SST T2N SSA ฮะ แล้วก็ Star Angel ฮะ มีฟิลิกซ์ไซเลน ฮาริม แล้วก็ อะไรวะเนี่ย เนอร์คานเหรอ น่าจะเนอร์คานนะทุกคน
First blood.
มาแล้วเนอร์คานโดนสกิดมาเหมือนกันนะเจ็บจัดเรียบร้อยฮะเนอร์คานโดนเข้าหลังมาแล้วสตังเจิ้นเหลือ2คนแล้วแล้วโดนสกิดปาดกันมาเป็นฮาเลมที่เก็บคิวไปได้และปาดมาอีกทีหนึ่งแล้วไซเลนฮะ ยืนวัดกับใครน่าจะโดน2-3นะจังหวะนี้แล้ว T2N ฮะอยู่ข้างนอกแล้วปาดส่วนกลับมาเหมือนกันแล้วโดนส่วนมานิดนึงฮะแล้วปาดมาจังหวะนี้เปิดน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะไซเลนแล้วเก็บคิวไปก่อนเลย คือรอบนี้ไม่เน้นคิวนะเน้นชนะอย่างเดียว เจอกับไซเลนฮะไซเลนจะโดนโถมหรือเปล่า รู้สึกว่า SST เนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ย SSA ปาดมาฮะจังหวะนี้ลูกซองกับ AN ฮะว่าไงเดแล้วไซเลน เข้าด้านในแล้วเจอกันปาดมาจังหวะนี้ครับ ฮะเรียบร้อยฮะ SST ครับเก็บคิวไปได้ เอาเรื่องนะ มาฮะ แล้วด้านล่าง T2N คือเดือดกันมากฮะแล้วโดนสกิดมาเรียบร้อยน็อกดาวน์ไป แล้วฮาริมถึงกับต้องถอยเลยฮะไซเรนก็ยืนเซิร์ฟกันอยู่แล้วยิงไปยังไม่มีใครโดนฮะแล้วโดนสกิดมาฮะฟิลิกโดนเก็บไปเป็น SST ที่เก็บฟิลิกไปแล้วโดนต่อจากด้านบนนะแล้ว SS บวยฮะ บวย ปาลูกซองมาเหมือนกันเจ็บๆและ SST โดดลงมาแล้วปาระเบิดไปก่อนแต่ยังไม่โดนใครและเห็นมาจังหวะนี้โดนสวนกลับมาเรียบร้อยน็อกดาวน์ไป แล้ว SKS ของเขาฮะจะปีกสถานการณ์ได้หรือเปล่าแล้วโดนสวนกลับมาเหมือนกันฮะแล้วตั้งไอวอลเรียบร้อยฮะตั้งไอวอลไปก่อนและบัวจะเข้าไปชาร์จฮะ แล้วชุบเพื่อนกลับมาก่อนเฉยฮะแล้วเหลือไซเลนคนสุดท้ายแล้วปาดมาจังหวะนี้ฮะ น็อก SS ฟลุกอีกแล้วเหรอไม่ใช่ SST ฮะ เรียบร้อยไซเลนเก็บคิวไปได้2-1ลูกซองเจอกับ SKS ฮะแล้ว SKS ปาดมาจังหวะนี้ฮะ ปาดมาอีกรอบหนึ่งไม่โดนนะเรียบร้อยฮะโอ้โห SF ฟลุกครับ ยิงหัวไป2เลยนะเกมนี้3-0ฮะ โอ้โหหัวแตกเลยล่ะ แบบนึงนะครับทุกคน คือถ้าใครจะไปดูในไลฟ์สดนี้ไปดูได้เลยนะ อยู่เพจ ML เอ้ย MILDTV คู่นี้เป็นคู่ตึงนะคู่ที่2เป็น Chicken Shot กับบราซิล TL ตึงทั้งคู่นะผมบอกเลย แล้วโดนส่วนกลับมาเหมือนกันนะฟุกนะ แล้ว SSA ฮะอ้อมาแล้วลูกซอง EVO ด้วยนะทำเป็นเล่นนะคนนี้นะ แล้วเบอร์3ไซเลนฮะโอ้ยน่าจะโดนหลังเข้าหรือเปล่าจังหวะนี้ คือรู้สึกว่าไซเลนนี่จะโดนทุกด้านเลยนะนี่ไงทุกด้านจริงๆฮะ โดนเก็บไปฮะ ฮาเลมก็ยังอยู่ในอู่รถฮะเจอกับแล้วโดนหลังเข้าฮะ เนี่ยยิงกับฟุกอยู่เนี่ยแล้วก็ SSA ฮะ เก็บคิวไซเลนไปได้นะ แล้ว SST น็อกดาวน์ไปฮะ โอ้โหแล้วชาร์จมาจังหวะนี้เหลือ ฮาเลมคนสุดท้ายแล้วฮาเลมเลือดไม่มีด้วยนะแล้วปาดมาเรียบร้อยฮะ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด คู่นี้ตึงทั้งคู่นะผมบอกเลย ตึงทั้งคู่อ่ะ คือ T2N เนี่ยอยู่สาย C ชนะรวด 5 เกมของรอบเก็บคะแนน ส่วน Star Angel เนี่ยก็ชนะรวดเหมือนกันของสาย B มันตึงอยู่ตรงนี้แล้วครับผมแต่เป็น T2N นะที่นำไปถึง 4-0 มาดูว่าเอง Star Angel จะ ตีเสมอได้หรือเปล่าหรือตีใครแตกมาได้ตีตื้นขึ้นมานิดทีละนิดทีละนิด รู้สึกว่า SSA เนี่ยจะแยกมาเล่นคนเดียวเลยนะ แล้ว Star Angel ฮะ ก็ไม่แยกจนไกลกันไปนะแต่เป็น T2N นะที่แยกเป็น 3-1 คืออยู่ตรงนี้1แล้วก็ทิ้ง SSA อยู่คอนเทนเนอร์เพียงคนเดียวตามลำพัง มีคนอ้อมปะ ยังไม่มีใครอ้อมเลยนะ และโดดลงมาครับฮาเลมน่าจะเอา SSA หรือเปล่า SSA น่าจะรู้แล้วนะ ว่าไงดีฮาเลมจะเข้าชาร์จหรือเปล่า คือถ้าฮาเลมย่องไปน่าจะได้นะ ผมบอกเลยน่าจะได้นะ SSA เนี่ยคือ SSA ระแวงอยู่แล้วอ่ะคือไม่มีแต่ลูกซองไม่มีปืนไกลอ่ะคือถ้าเข้าชาร์จในโอกาสได้อยู่นะ เดี๋ยวดูฮาเลมก่อนเล่นปืนอะไร ลูกซองสองกระบอกนะลูกซองควงกับลูกซองยาวนี่ระยะมันได้ลูกซองควงมากกว่า ซองควงมีระยะที่ไกลกว่านะ ถ้าเข้าชาร์จนี่น่าจะได้ด้วยเพราะว่า ฮาเลมมีลูกซองควงสองกระบอกเอ๊ะหนึ่งกระบอกเองเหรอในนี้ติดสองกระบอกนะ อ๋อแล้วย่องเข้าไปฮะแล้ว SSA รู้แล้วฮะ อ้าวแล้วจังหวะนี้รู้แน่นอนฮะ แล้วฮาเลมจะโดนดักยิงหรือเปล่า เอาแล้วแต่มีด้านบน support อยู่นะถ้า SSA เข้าชาร์จอะมีด้านบน support อยู่นะ มันมีคน support แล้วถ้าไม่ support นี่บอกเลยว่าเรียบร้อยแน่นอน แล้ววงมาแล้วฮะ SSA ขยับเข้าวงแล้ว แล้วฮาเลมเนี่ยจะขยับยังไงแล้วขยับไปซ้อนมาฮะแล้วปาดมาจังหวะนี้ค่อนข้างที่จะแหลกมากเลยแล้วปาดมาเปิดน็อกดาวน์ไปเรียบร้อย SSA โดนเขี่ยออกไปก่อนนะ แล้วฟิลิกลงมาเหมือนกันจะมาซ้อนฮาเลมหรือเปล่า ฮาเลมอยู่ด้านล่างเพียงคนเดียวนะตอนนี้แล้วเพื่อน3คนอยู่ด้านบนหมดเลยแล้วลงมาแล้วฮะ2คนแล้วน็อกดาวน์ไปฮะแล้วฮาเลมปาดซ้ายมาแล้วปาดมาอีกรอบหนึ่งแล้วลอยน็อกดาวน์ฮะเป็นทางด้าน ฟิลิกนะ ที่ยิงไป kill เมื่อกี้แล้วเรียบร้อยฟิลิกสวนกลับมาตีไข่แตกได้เฉยเลย 4-1 ครับทุกคน 4-1 เดือดจริงนะคู่นี้ผมบอกเลย มาฮะด่านต่อไปเป็นด่านโรงงานนะ คือทรัพยากรตรงเนี้ยคือน่าจะเสมอนะเพราะว่า T2N นำไปก่อน 4-0 แต่ของเขาน่าจะไม่ซื้อหมดอ่ะคือเก็บตังค์ไว้เผื่อเกมต่อๆไปว่าเขาแพ้อย่างเงี้ยน่าจะซื้อมารองทันอยู่ แป๊บนึงนะทุกคน ผมขอเงียบก่อน
First blood.
เอาเลยมีคนโดดฟุตบาทนะแล้วน็อกดาวน์ไปได้นะเป็นสตาร์นะที่น็อกดาวน์เป็นฮาริม แล้ว SA ฮะอยู่ในเอวจังหวะนี้แล้วฟุกคนสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่2-3ฮะสตาร์เจนมี3คนแล้ว SSA โดนถมแล้วจังหวะนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะเหลือ SS ฟุกคนสุดท้าย จะรอดหรือเปล่า จะรอดไหม
Double kill.
เรียบร้อยฮะสตังจึนตีตื้นมาอีกแล้ว4-2 ตอนนี้คนดู stream 18 คนนะ stream ของเพจ ชื่ออะไรวะ เพจนั่นอะที่ผมบอกอะ MILD อะ แป๊บนึงนะ ภาพมันแหลกอ่ะ T2N จะดันหรือเปล่าไม่ดันนะเลือกที่จะอ้อมเลยนะอ้อมเข้าหลังอ่ะแล้วมีคนดักหรือเปล่า เป็นเบอร์2นะเป็นนี่ไง น่าจะรู้ว่า ทีมเนี่ยไงงันไงงันแล้วนั่นแล้วแล้วโดนจังหวะนี้จะโดนโทมหรือเปล่า แล้วมาแล้วฮะ แล้วโผล่มาแล้วฮะเรียบร้อยโดนเก็บคิวไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน และปาดกลับมาเรียบร้อยนกดาวไป เอ้า T2N ฮะเหลือคนสุดท้ายแล้วปาดมาเรียบร้อยฮะ4-3สตาร์เจน มาแล้วฮะ เครื่องติดแล้วเกมนี้เครื่องมันติดแล้วอ่ะต้องเอาสักหน่อยละ มาดู stream มาดู stream มาดู stream การแข่งที่เพจ MILDTV นะ มาดู stream การแข่งที่เพจ MILDTV เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน มาดู stream การแข่งที่เพจ MILDTV นะ มาดู stream การแข่งที่เพจ เรียบร้อยผมลง story Facebook ก่อน อยากให้คนดู stream เยอะๆของ stream ของพี่เขานะ แล้วฮาริมส่วนกลับมาฮะ เจอกับ SSA นะ แล้ว SST โดนเขี่ยไปอีกแล้วฮะ คือตายต้นเกมเรียบร้อยฮะ แล้วสตังเก้นมาแบบพูดภาพทำเพลงฮะ ฟิลิกเจอกับสวนมาฮะ แล้วจะเอา SS ฟุกได้หรือเปล่า ไม่ใช่ SS ฟุกเป็น SA Boy เรียบร้อยฮะ SS ฟุกครับว่าไงเลยปาดมาจังหวะนี้เปิดนกดาวไปหนึ่งแล้วจะเข้าชาร์จได้หรือเปล่าฮาริมมาจังหวะนี้ผู้ชุบเพื่อนไปก่อน เป็นเนอร์คานนะไม่ใช่ฮาริมชื่อมันคล้ายๆกันอะ จะปาไม่ทัน แล้วโอ้โห T2N เหลือก็สุดท้ายอีกแล้วฮะ ว่าไงดีฮะ โอ้โห จะโดนตีเสมอแบบง่ายๆเลยเหรอ มันง่ายไปนะ GM มาดู stream การแข่งที่เพจ MILDTV นะ โอเคผมลงไอ้นั่นละ ผมลง story แล้ว เรียบร้อยฮะ 4-4 มาเฉยว่ะเกมนี้ว่ะสตาร์เจนนะ ตีเสมอเฉยเลยนะ คือทำไปได้ ตึงจะจัดผมบอกเลยตึงจัด ตึงจริงบอกเลยตึงจริง มาฮะ รู้สึกว่าตอนนี้นะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหโดนเก็บไปก่อนเลย ไซเลนฮะโอ้โหโดนเคลียร์ไปก่อนแล้วฮะเกมนี้ แล้วT2N จะนำไปหรือเปล่าเพราะว่าเคลียร์ คนในทีมสตางค์เจนไปแล้วหนึ่งคน ตึงจัดคู่นี้บอกเลยตึงจัด เดี๋ยวจอมันไม่ชัดอ่ะ พี่ขึ้นนะพัน ยังไม่ขึ้นฮะ ไม่ใช่ของผมแล้ว แล้วฟุกะเล่น SKS กับลูกซองควงใหม่ด้วยนะ เย็ดเก้ยังโหด โอ้เสียงตุ๊กแกมาเฉยเลย ผมไม่ได้เลี้ยงนะทุกคนอยู่ดีๆมันก็มาอาศัยบ้านผมอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และตัดภาพมาโอ้โหเรียบร้อยฮะฟิลิกน็อกดาวน์ไปเหลือ เนอร์คานคนสุดท้าย 4-1 อ่ะเพราะว่าโดนตัดไปก่อนไงเกมตอนโดนตัดไซเลนโดนตัดไปก่อนไง เรียบร้อยฮะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ไอ้เหี้ย โอ้โหคือ T2N SST ฮะปาดมาจังหวะนี้แต่ยังไม่น็อกดาวน์นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาฮะ SST อยู่ในบ้านแล้วจังหวะนี้ แล้วสตางเจิ้นแบบแยกเป็น3 3 1เลยนะแล้ว T2N ล่ะ T2N ก็แยกเป็น3 1แต่เป็น3 1แบบให้เบอร์2อยู่ข้างหลังอ่ะแล้วอ้อมาแล้วฮะจังหวะนี้ SS ฟุกฮะอ้อมาแล้ว เอาหน่อยละเปล่าจังหวะนี้ฮะโอ้โห คู่นี้ตึงจริงๆบอกเลย คือมันตึงเกิน เดี๋ยวขอไปดู stream ก่อนดีกว่า มาฮะ เอาผิดแชทเบอร์ แล้วปาดมาจังหวะนี้ยังไม่มีใครโดนนะแล้วโดนสกิดกลับมาเหมือนกันนะ ฮาเลมว่าไงดีแล้วส่วนกลับมาเมื่อกี้ฟิลิกอยู่ในบ้านฮะฟิลิกเปิดน็อกดาวน์ไปได้หรือเปล่าและ SST ครับโดนเก็บไป T2N SF ครับมาแล้วฮะแล้วเกมนี้จะเป็น สตางค์จิลปาทิตีเสมอฮะโอ้โหแล้วฟุกโดนเก็บไปเลยบัวก็สุดท้ายแล้วบัวปัดมาจังหวะนี้ตั้งให้บัวไปก่อนจะชุบเพื่อนได้หรือเปล่าแล้วชุบโล่งๆจังหวะนี้แล้วอยู่ไหนกันหมดฮะสตางค์เจิ้นเลือกที่จะชุบเพื่อนก่อนฮะ รักเพื่อนฮะ รักเพื่อนจริงๆเลย และส่วนกลับมาฮะโอ้โหกลายเป็นสตาร์แองเจิลฮะเหลือคนสุดท้าย เหลือฮาเลมคนสุดท้ายฮาเลมจะโดนเก็บหรือเปล่าแล้วบัวมาแล้วบัวเรียบร้อย โอ้โห ตอนแรกครับผมเป็น T2N นะที่เสียเปรียบไปอ่ะ โอ้โหอยู่ดีๆฮะสตางค์เจนเสียเวลาไปชุบเพื่อนนะแต่ไม่ทันนะ แต่T2N ก็ชุบเพื่อนเหมือนกันนะ แต่ คือเอาชนะได้คิดดูดิ คือสตางค์เจนได้เปรียบแล้วอะ แต่พลาดนะพลาด 4-6 แล้ว match point ของ T2N นะ match point ของ T2N ว่าไงดี อ้าวแล้วโดนชาร์จฮะเรียบร้อยฮะ SS ฟลุกกับโดนเก็บไป โอ้โหและ SST จะเข้าหลังฮะ แล้วเห็นแล้ว เจอกันแล้วและปาดส่วนกลับมา SST ก็ต้องดาวไปเหมือนกัน SSA อยู่ด้านล่างแล้ว SS บัวฮะ อยู่ตรงนี้คนเดียว แล้วปาดมาโอ้โหเจอ2คนไม่น่าจะไหวนะแล้วปาดมาส่วนกลับไปเหมือนกันแล้วยังไม่น็อกดาวน์แล้วจะเกณฑ์บัวเรียบร้อยบัวน็อกดาวน์ไปเหลือซาซา S A S S A ฮะเหลือคนสุดท้าย จะตีตื้นเป็น5-6หรือเปล่าแล้วเปิดน็อกดาวน์ได้หรือเปล่ายังไม่ได้แต่โดนสกิดหัวกลับมาแล้วจะตายวงได้หรือเปล่าและส่วนกลับมาเรียบร้อยฮะเสียชีวิตให้กับวงไป6-5สตางค์เจนตีตื้นมาแล้ว เอาเรื่องจริงๆว่ะคู่นี้ โคตรตึง โคตรตึง โคตรตึงจริงบอกเลย เดี๋ยวดู stream คนดูกี่คนวะคนดู11คนนะ แต่แชร์เนี่ยแชร์ไป50 45แล้วนะคอมเมนต์34โอ้โห แล้วกลับมาเล่นที่ด่านคาตูลิสติว่านะเป็นด่านที่สตางค์เจิดพลาดไปมาดูว่าเกมนี้จะแก้เกมได้หรือเปล่าจากเกมที่แล้วที่พลาดไปและแบ่ง3-1เหมือนเดิมฮะ ให้เนื้อคานอยู่คนเดียวตามลำพังบ้านเขียว แต่ T2N นะเล่นแบบ4คนแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยจะแยกอยู่ด้านหลังอยู่ทางด้านข้างแต่อยู่ไกลกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าเขาเล่นเองกัน8ด้วยถ้าโดนชาร์จนี่ไม่น่าไหวอ่ะ มีคนเปิดจุดฮะ เป็น อ๋อเป็น เนื้อคาน ฟิลิกฮะโอ้โหแล้วเนื้อคานโดนเปิดนกดาวฮะโอ้โหโดนน่าจะโดนบัวนะที่โดนเล่นเองก็8ฮะนี่ไง แล้วเข้าชาร์จฮะ น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า ผมว่าเรียบร้อยแน่นะ แล้วสตาร์เอนเจิลนะเหลือ2คนสุดท้าย
First blood.
SSC ปาดมาโอ้โหเองสตางค์เจนเหลือคนสุดท้ายเหลือไซเลนฮะ ไซเลนอยู่บนบ้านน่าจะได้เปรียบเรื่องนี้นะ คือเอา kill มาก่อนอะถึงจะไม่นับคะแนน kill แต่เอา kill มาก่อนอะ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นยางไหมไม่ขึ้นยางด้วย เล่นโดดลงมาฮะจังหวะนี้ SSA อยู่ด้านล่างหรือเปล่า SSA อยู่ด้านล่างน่าจะเห็นแล้วเรียบร้อยฮะ SSA น็อกดาวน์ไปแล้วลาฮิมก็ยังไม่มีใครไปชุบนะแล้วจะปาดมาจังหวะนี้ตั้งให้วอลไปก่อน แล้วโดนส่วนกลับมาเหมือนกันแล้วปาดมาจังหวะนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมนัดเดียวร่วงนะนัดเดียวร่วงแล้วปาดมาจังหวะนี้เอาคืนมาได้1-1ฮะแล้วเหลือเบื่อคนสุดท้าย1-1แล้วเลือดมีมากกว่าฮะแล้วก็ชาร์จได้หรือเปล่าแล้วไซเลนฮะเลือดเหลือน้อยมาก อ้าว SS บู SS บัวรออย่างเดียวรอเขาออกรอเขาออกและปาดหัวจังหวะนี้แล้วโดนส่วนกลับมาเหมือนกันแล้ววัวไม่มีเรียบร้อยให้เป็นทางด้านT2N เที่ยวชนะสตังเจนไป7-5 วู้ฮู้ T2N เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะเป็นทีมแรกที่เข้ารอบไปก่อน ฝากกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วย รักคนดูนะครับผม